เอาเอ้า ไหนน้องบ่าวเอาไหมพี่ ไหนไหนอีกแล้วเบอร์จูจ้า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 จูและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้
เปิดเซฟนะ
ไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ เอ้าอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนี่หว่า
ไอสองครับมอส เพื่อนอยู่ไหนวะ ตายหมดเลย
อะ
หมดเลยตายตายเลย
มันตามหลังเรามาปะนะ ที่มีอีกแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย เอ้ยใครวิ่งเข้าหน้าวะ ตายวะ
ไม่ได้ไม่โดน เป้าแม่งสั่น มีอีกตัวนะที่จริงอ่ะมัน
เดี๋ยว
มันมีสองเสียงตอนแรกอ่ะ
เนี่ยเนี่ยบัตรยิงบัตรยิง สองตัวสามตัวระวังนะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ สวยมอสมันเจ็บแล้วน่ะ สวยมอส มาก สวย
เพื่อนมันอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายตัวนึง
ยังล้มอยู่เลยนั่นน่ะ
แรงก็ระวัง เฮ้ย
เฮ้ยตรงไหน
โอ้โหข้างใน ข้างล่างนะมอสอ่ะ โอ้โหก็ติดเกิน ดิบ ติดอ่ะ เออ
โอ้
ผมไม่ทัน
ศพเกลื่อนเลยแม่ยิงได้สี่ตัวเนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้วฮะอ้วนๆเลยรีบเก็บของแล้วไปออกกันดีกว่าครับแต่ปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยฝั่งนู้นยังไม่ดันมาเลยฮะ อะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเดียวแล้วกูไม่ยิงให้มันตายวะ แต่พอตายเยอะเลย แม่งกูติดวัดแถบอะไรขนาดนั้นอะ
โดนไปหนึ่งจึก โดนไปสองจึกสามจึก สี่จึก
ไม่โดนไม่โดน อุ้ยอย่าแบบนี้ไม่โดนยิง
บอดหรือคนวะเนาะ ยิงโดนแต่แขนผมนี่ คือมันติ่มเรืออะไรวะ แต่มันเปิดสองศูนย์หนึ่งไปแล้วป่ะน่ะ
เปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว
เปิดเปิดไปแล้วเอ้า
ตัวจริงเหรอ เฮ้ย
ไอ้ตรงไหนวะน่ะข้างล่างหรือเปล่าวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตายปะ
อ๋อตาสอง ฝั่งแกมีปะ
ไม่มีไม่มี
แต่งมายาวเฟ้ยเลยผมนี่ ไม่มีแค่สองวะนะ เอาเป๋าใหญ่มาดีกว่า เอาเป๋านี้เอ้า สิงโต
เอาดี
เออ
เราได้สองจุดหนึ่ง
แล้วหกหนึ่งผมแม่งไปอยู่ข้างนอกเยอะ อืม ไม่มีเซฟนี่คือ จะขาดใจอ่ะ งานเข้าหน่อย แดง ตอนนี้ผมอิ่มนะครับแล้วก็เสียงรอบๆไฮเนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะป่ะวิ่งไปออกดีกว่าครับ อย่าคิดมากอย่าสงสัย
มีอะไรหรอกมั้ง เอออย่าสงสัยครับพี่แบ๊กอุ้ยมอสมอสมอสสงสัยหน่อยมอสสงสัยมอสเออกูตายป่วยเอ้ย
อะไร จากไหนเมื่อกี้
หลังหรือเปล่าวะ หัวทิ่มอ่ะ ฝั่งที่เราวิ่งมา เดี๋ยวตายมันจะสมยอมรีเกมดีกว่า
ตรงไหนวะคุณดู
ไม่ดักหรอ ไม่ดักไม่ดักไม่ดัก หาฟังดีกว่า
แม่ทำเราเสียเวลาตั้งนานครับเพื่อนเราเจ็บชีวิตมันจบฮะปิดงานแล้วเก็บมาเคลียร์ของให้เพื่อนแล้วก็ออกได้ฮะ
แบบอย่างคอนเทนต์น่ะ
ว้ายล้านหนึ่ง
เป็นล้านใช่ไหมไอ้ขุนนั่นแหละหาล้อคนแก่ไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้ากูตาย
ที่ไหนเหรอ
มอสหินนะหิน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 
ที่ไหนเหรอที่ไหนเหรอ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ไอตูนมึงว่ากูวิ่งเข้าไปได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามชั้นมีสามชั้นมี
แม่กูอ่ะผมโชคดีแต่
โอ้ย
มาเจ้ามึงยัง
เอาละเอาละ
เอาโดดมาโดนระเบิด
มันขึ้นสามชั้นไปตัวหนึ่ง
สามชั้นล็อกนะระวัง
ผมไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้สมองไว้ผมอะ ตลอด เหมือนไม่ค่อยคิดอะไรอะ
แต่งยาวไหมใช่ครับ
อยู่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  นายแตกนายแตก
สวย
เหลืออีกเพื่อนน่าจะเซฟไหน
ลองวางขวาดิ
ดึงไหนอยู่
ไปไหน
มีอีกมาแตกมี
เออ
นายแตกนายแตก
สวยไอตัวหลังไปไหนวะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอตัวหลังอะ
หมดแล้วนะ
มึงชัวร์ปะเนี่ย
ไม่หินแล้วนะ
เออ
ไม่รู้ว่ะ
เอา
แต่ตัวหินหายไปไหนไม่รู้ละ
มึงยิงไปกี่ตัวพี่ยิงไปหนึ่งยิงไปสองมึงยิงไปสองไม่ครบ
ยิงไปหนึ่งสองสามยิงไปสามผมยิงไปสาม
เอา
เก็บนายเพื่อนอ่ะมีปะ ในเป่านะพี่ดูในเป่าดิ
มันดึงปืนไปหมวกหัวหัวมันอยู่ที่พี่อันนึงข้างบนมันได้เก็บปะ
ไม่ได้เก็บมันเก็บมันเก็บอะไรไป
ฮะ
หัวไม่ได้เก็บ
หัวไม่ได้เก็บแล้วมันอะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
คุยกันไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
มึงตอบเหี้ยอะไรเนี่ยน้องกูถามว่าไม่ได้
ห่วย
มันไม่ได้เก็บหัวมันไม่ได้เก็บหัวมันไม่ได้เก็บหัวไปมันเก็บแต่ปืนไป
เก็บไหนครับ มันไม่ได้ แล้วหัวไหนข้างบนยังอยู่ไหมล่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วมันถอดไง
โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
มันมีมันมีหมวกมันมีไนท์อยู่แต่ไม่รู้ว่าของใคร
ของผมมาดิ
เอามาไป หมวกสี่ปะมึงยิงอ่ะ
อืมหาดีอ่ะ
เอาไป เอาคนนี้หว่าอ่ะ เฮ้ย เจ็ดหก อะไรวะ ตูระวังคนด้วย โอกาสรอดน้อยมากเลยว่ะเกมเรา
ผัดตก
คือเราบวกไฟแรกแล้วครับซึ่งมันเป็นไฟบังคับฮะตอนนี้เนี่ยกว่าเราจะเคลียร์ของเนี่ยเวลาผ่านไปเยอะแล้วครับและตี้หน้าเนี่ยเหมือนจะมาละ มึงอะไรกันขนาดนั้นวะเฮียตี้ไหนอ่ะเอาหรอ
ล้มตายหนึ่งไหนแตกหนึ่ง
ตรงไหน
ขวาขวาอยู่ออกมาซ้ายมันออกมาซ้าย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงทางเดินขึ้นอีกอ่ะ
ไอ้ที่ยิงอยู่นี่ปะ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนสมองอ่ะ
ปาระเบิดกวน
เอ้ยกูไม่มีไหนนะกูไม่มีหัวไหนนะเหี้ย จะใส่ไหนดีแม่งสักหน่อยหัวไหนไม่ใส่ แหละเก็บไหนเพื่อนอยู่
มันตายเลยมึงซ้ำปะมึงได้ซ้ำปะ
ตายตายเลยตายเลยมีอยู่คือมีไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ยี่ไม่เอาเทปปีด้วย
สองตัวสองขึ้นนะเว้ย
ตายหนึ่งไหนแตกหนึ่ง โอ้โหไม่ตายพี่มอสเจ็บมาก
ตรงไหน
นี่หน้าผมเลย ตัวเดียวเหรอตัวเดียวมั้ง
ใจเย็น
ผมยิงไปหนึ่งแล้วต้นไกลอ่ะ
กูเจ็บอ่ะดิแป๊บนึง
ก็เจ็บเหมือนกัน
ตรงไหนตรงไหนเมื่อกี้
อ่ามันขึ้นทางลงบันไดอ่ะทางลงบันไดฝั่งนั้นอ่ะบ้านหน้าบ้านอ่ะ
ชุบได้ปะวะ
นั่นนะขึ้นขึ้นแล้วน่ะ
เงียบแป๊บนึงเออ
ครึ่งหลอดผมครึ่งหลอด สวย สวย
เอ้าทำไมเสียงร้องงั้นนะ
ไม่มาปั่นครับพี่โม
ผมจะตาย
อ๋อ อ๋อ
นะ
ขอ
ผมจะตาย อย่ารอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไหนน้องบ่าวเอาไหมพี่
เป็นไงปะ
ได้ไหนหวน
โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงนี่แบบสับไวจัดเลยนะ แม่งสับหัวเมลอนไปก็เลยจะเชื่อ อยากเซตใหญ่ๆปล่อยใหญ่ๆอ่ะคนดู ไอ้เหี้ยเดียวสับไปแน่เลยเนี่ย
แม่และคราวนี้เนี่ยอิ่มของจริงครับแต่ปัญหาคือกว่าจะวิ่งไปถึงฝั่งนู้นเนี่ยผมบอกเลยฮะว่าน่องปูด
เอาดีมีดอกสองได้ไงนะ
มานานยังมาได้ ชั่วโมง
ตาย
เด็กเหี้ย
ว่าแล้ว อย่า
เกือบเดาแล้ว <coughs> ดีนะระยะมันในนี่ระยะแม่ในที่สุดก็ออกโฉมใหม่มาสักทีนะครับกับถุงนิ้วเป็ดส้มที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะอันเก่าเนี่ยใช้จนเฮี้ยนหมดแล้วครับ ได้เวลามารีวิวของใหม่ ส่วนคุณภาพอื่นๆเนี่ยแน่นอนครับ ยังรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีเลย เรื่องสัมผัส touch screen เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ กดเป็นติด กดเป็นติด ถ้าวันไหนไม่ติดก็เอาไปปาทิ้งได้เลยครับรอเล่นนะฮะหนึ่งกล่องเนี่ยเพียง เก้าสิบเก้า บาทครับ กดจิ้มที่ตะกร้าได้เลย สายเกมเมอร์เนี่ยไม่ควรพลาดครับ อะไรที่ผมใช้เนี่ยแสดงว่าดีฮะ ถ้ามันไม่ดีเนี่ยแสดงว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้า หยอกๆฮะ อันนี้ดีจริง
ไป เชี่ย สามเลย
เอ้าแล้วมันไปไหนที่ยิงไงตุน
ชั้นบนชั้นบน
เออชั้นบนเลยเนี่ย เก็บ
หน้าห้องสองศูนย์หนึ่ง
โอ้ยเฮีย
ตายหนึ่ง สองสอง
อ้าวหมดแล้ว
หมดปะ นี่ไอตัว พี เค เปิดก่อนเลยกู
สายหลุดอีกแล้วแล้วเขารู้
สองดอกที่ฉันนะมันดอกให้คนหล่อไงพี่ ถ้าปกติไม่ค่อยหล่อมาเล่นนี้มันไม่ดอกอย่างนี้นะเนี่ย โอ้โห มันก็แต่งมาซะยาวเลยแล้วกูต้องมานั่งยืนถอดอย่างนี้เสียวไหม ตานี้เนี่ยเงียบครับผมว่าเรารีเลทกันดีกว่าฮะ คนกลัวเก็บฟ้าตะมอส ได้มาห้าเศษ แม่รอบนี้เนี่ยแค่ชักปืนมาเนี่ย scope ก็บังจอแล้วฮะคนดูเนี่ยอยากดูเอกติด scope thermal ครับไปไปลองเล่นกันดีกว่าฮะว่าจะเป็นยังไง
ปิดปิดได้
โอ้กว่ากูจะได้เล็งกูตายก่อน scope นี้ แตก
ไอ้
นะกูมีล้างสั่งหอนเอ้า
นั่น
อืม
สวยมาก
อืมขอบคุณครับ
ทำไมมันช้าๆว่า scope นี้มันคูณอะไรเนี่ย
ของครับเนาะ เฮ้ย แม่ม เขาถามว่าโดนไปสิบบาท
แล้ว
วัดไม่อ่านโน่
แล้วมันไม่บอกจุดกูเลยไอ้ป๊อป
ไม่ทำเลย
มาดิวะ
เย็ดแม่มีสองตัว
มันไม่ไหวกันกู
มอดไม่อ่านอ่ะ
เอส วี ดอนตัวนี้
มันไม่ตอบอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เขาบอกว่าโดนไปสิบบาทมอสไม่อ่านโน่เลย
สำเนียงนี้คนเหนือแน่นอนอ๋อ
ร้องเพลงคนไม่มีแฟนครับ
เหนือ
ใช่แล้วเจ้า
เหี้ยหน้าตาคนเหนือไอ้เหี้ย
อันนี้
<laughs> กูลืมแล้วล่ะรู้ขออะไรมาเมื่อกี้ เล่นปืนอะไรลิงก์โดเนทอยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับแม่งกูได้มาแสนเดียวกูยิงไปสามตัวเลยเนี่ยตานี้เนี่ยพวกผมเดินเกมไวครับวิ่งผ่านตรงกลางมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่พอทางออกแค่นั้นเลยครับเสียงยิงกันลืมเลย
โอเคตายโอเคตาย
แล้วมีอีกปะ แม่มันเงียบ
มีอีกพี่มันบอก
มีมีเยอะ
เงียบจังวะ
กับมันบอกมันมองบอกกับโกดังบนอ่ะมองบอกกับโกดังบนอ่ะ
เยอะเยอะ
โอกาสตายสูงมากเลย
มันระเบิดตูด
เฮ้ยมึงก็ปีนสิแบบ โอ้ย
ปีไงตาย
มันเปิดประตูเข้าไปแล้วจะเอายัง เปิดไปหลังตัวนึง
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน กันได้นะ
มึงก็ปีนสิว่าเกมเป็นคุยอะไรวะน่ะ
ใจเย็นน้อง
ยาวนี่
อุ้ยมัด
เออต่อยไป ไหนแตก
สวย
เฮ้ย
โอ้ยก่อแตกมันหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนอีกแบลเบอร์ ไหนไหนอีกแบลเบอร์
นี่มายิงไหนกัน
เฮ้ยนายฟรีใครวะ
เนี่ยมายิงกันเองตายเนี่ย
เอ้า เอ้า
เต็มเลยอ่ะศพอ่ะ
หลายหัวแล้วเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โห แต่เราก็เกรงใจว่าไหนใคร โอ้โหเฮียยังมีตัวเหลือ
ไอตูน
อู้ตา
เรือไหน
จุดออกเอาไว้
ข้างบ้านปะ
กูออกแล้วกูออกแล้วเลย
อย่าจุดออกเลย
เก็บ
เฮีย
เอาปืนอะไรไปตกให้มันอ่ะ
โอ้ ไอ้ยายา
ไอตูนไอตูนไอตูน
ฮะ
กูไม่มีจิตใจเล่นเกมแล้วตอนเนี้ย
เด็กก็พอตอบดีเด็กก็พูดดิ
มึงก็บวกเดี๋ยวเฮียมึงทำอะไรอะน้อง
เก็บของ
ไปสิก็รออยู่นี่ มันอยู่บ้านหลังบ้านปะ
ระวังนะเผื่อมันขยับไปหลังบ้านนะมันจริงๆมันอยู่หลังคำนะหลังออก น่าจะหลังบ้านละ
บ้านก็เฮียละอยู่ฝั่งนี้พี่
โอ้ยจุดออกมึง
ตรงไหน เฮ้ย
สองตัวมัดสามตัว
โอ้สองตัวเลยเหรอนี่
โอ้ยเหี้ย ตอนไปยิงพี่อะยิงพี่
นะนะนะ เออ
สวยคุณภาพนะเนี่ยน่าคุณภาพกับตัวเนี้ย
บอทป่ะตัวเนี้ย โอ้ย
ปูจ้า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 จูจ้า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 จูจ้าจ้า
โอ้ยเฮีย
ไม่ได้เหมือนนะโอ้โหกูจะปิดโดนนี่
มึงจะตื่นทำไมวะ
<laughs>
แม่งกูได้ไนกูก็รอดดีอยู่หรอก
โอ้ยกับไหนเดียตูนะครับหัว
จูจ้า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 จูจ้าจ้า
ไอ้เหี้ยพี่โดนล่อไปไม่ได้ยินเสียงเกมเลยล่ะ
หนูรูทีว่ะ เอาทีว่ะ
มึงนี่เด็กขี้แค้นไอ้สัตว์
<laughs> แม่งหลอกให้เราไปตาย
กูไม่ได้หลอกกูบอกแล้วไอ้เหี้ยให้เดินมาพร้อมกู
โอ้ยออกออกก็มี
เสือกทะลึ่งบ้องไง
นึกว่าออกไกลไง ไปเกินไป
แม่และคิดดูครับว่าเรารอดคนเดียวขนาดนี้แล้วศพเนี่ยตายกันเป็นเบือเลยฮะต้องเอาสิบล้อมาเก็บไล่
อ้วนเลยเด้เกาะร้อยทับร้อยอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อ๋อทิ้งของเลย
จู่จ้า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 จู่จ้าจ้า ซูบาราชิตูน
ฮึ ฮึ ฮึ
เฮ้ยอย่า
อ่า
แม่เอ้ย
อ่าอ่า
เฮีย
กิ้วกิ้วกิ้ว
พี่พ่อมึงไอ้สัตว์
จู๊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  มาเร็วมาเร็วตอนนี้อิ่มกว่านะไอ้หนุ่ม
มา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 หมูเด้งหมูเด้ง
ไม่ออกกูว่าโดนอ่ะดิ
เอช สี่ ก็แรงเหมือนกันนะเนีย
ตูนรักโน่ไหมครับ ปัง
เบิกพ่อไอ้ทูไอ้สัตว์ เหี้ย
ไอ้เข้าหัว
เออ
มองนะ ฮาเลยอ่ะกูบอกเลย
ไอ้เจอคนไทยยิงไงอ่ะ